สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ด้านหน้าของผมก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณใกล้ๆกับสถานีสูบน้ำคลองช่องนนทรี ไม่ห่างจากบริเวณแยกถนนพระรามสาม นราธิวาส ราชนครินทร์ คลองช่องนนทรีจะใสสะอาดไม่ได้เลย ถ้าปราศจากการระบายน้ำและจัดการน้ำที่ดี คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี เมื่อประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้รับจัดสรรงบประมาณ แปดสิบ ล้านบาท จากที่ขอไป เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยแบ่งเป็น ห้า ช่วง ก็จะเริ่มตั้งแต่ถนนสุริวงศ์จนถึงถนนพระรามสามแม่น้ำเจ้าพระยา โดยตอนนี้นะครับก็ได้มีการก่อสร้างในช่วงที่สองก็คือ จากช่วงแถวถนนสาทรใต้ มาจนถึงซอยนราธิวาสเจ็ดระยะทางอยู่ที่ สองร้อย เมตร ตอนนี้ผม ก็มายืนอยู่บริเวณ แถวแถวแยกพระรามสาม ถนนราชนครินทร์ เดี๋ยวยังไงผมขยับไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็น จุดที่เขาทำสวนหย่อมเล็กๆนะครับ ก็มีการแสดงอันนี้ก็เป็นเรือยานนาวา ภาพนี้ก็เป็นภาพเก่านะครับที่มีการก่อสร้างที่ผมเคยมาทำคลิปตอนนั้นก็กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ยังมีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ก็เพิ่งเริ่มจะขึ้น คลิปนี้ผมก็จะทำตั้งแต่ช่วงปากคลองเลยนะปากคลองตรงแม่น้ำเจ้าพระยา จนไปถึงบริเวณที่เขามีการก่อสร้างในช่วงที่สองก็คือแถวถนนสาทร การปรับคลองช่องนนทรีเป็นการพัฒนาแบบ ทู อิน วัน ก็คือมีการปรับภูมิทัศน์คลอง และก็ระบบระบายน้ำอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน ทางกรุงเทพมหานครได้เปิดตัวโครงการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครจะเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างมีระยะทางทั้งสิ้น สี่จุดห้า กิโลเมตร โครงการพาดผ่านพื้นที่สามเขตได้แก่เขตบางรักเขตสาทร และก็เขตยานนาวา เริ่มจากถนนสุรวงศ์ถนนสีลม ถนนสาทรถนนจันทน์ถนนรัชดาภิเษกจนมาถึงถนนพระรามสามแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา ค่าก่อสร้างรวม เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ก็จะแบ่งออกเป็นห้าช่วงได้แก่ช่วงที่หนึ่งถนนสุริวงศ์ถึงถนนสาทรระยะทาง แปดร้อย เมตรวงเงินก่อสร้าง แปดสิบ ล้านบาท แล้วก็ในช่วงที่สองถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดระยะทาง สองร้อย เมตรวงเงินก่อสร้าง แปดสิบ ล้านบาท ในช่วงที่สองนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ ในช่วงที่สามซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดถึงถนนจันทน์ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรวงเงินก่อสร้าง สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ในช่วงที่สี่ ถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษกระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรวงเงินก่อสร้าง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วก็ในช่วงที่ห้าถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระรามสามระยะทาง เก้าร้อย เมตรวงเงินก่อสร้าง สองร้อย ล้านบาท รูปแบบโครงการก็จะเป็นการขุดคลอง เพิ่มไม่ให้ตื้นเขินกำจัดสิ่งที่เป็นทางกั้นน้ำอุดท่อน้ำเสียจากบ้านเรือนและโรงงานที่ไหลมาลงคลองทั้งหมด แล้วก็พร้อมดึงน้ำดีจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่ตัวคลองและผลักดันน้ำเสียออกไปจากคลองเข้าสู่โรงควบคุมคุณภาพน้ำช่องนนทรีที่อยู่ใกล้ แล้วก็บำบัดก่อนปล่อยสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะทำให้น้ำในคลองช่องนนทรีใสตลอดทั้งปี ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างในช่วงที่สองก็คือช่วงแถวถนนสาทร มาถึงซอยนราธิวาสซอยเจ็ด ระยะทางสองร้อยเมตร ก็จะมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดฝุ่นควัน ก็จะเป็นแหล่งพักผ่อนให้กับชุมชนและคนทำงานเพิ่มทางวิ่งทางจักรยานระยะทางไปกลับก็จะมากถึงเก้ากิโลเมตร เดิมตั้งเป้าจะให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเนื่องว่าเกิดสถานการณ์โควิดนะครับทำให้การก่อสร้างล่าช้าออกไป ก็นำมาฝากกันนะครับโครงการก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ